ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับแคะแซะแงะ และก็อยู่กับสีรองพื้นนะครับผมนี่สีเทอร์โบนะ เป็นสีดำเป็นสีรุ่นใหม่นะครับก็ ตอนนี้นะครับสไตล์ลอฟท์กำลังมาแรงนะครับก็จะเป็น คนที่ชอบใช้สีดำด้านอะไรประมาณนี้ตัวนี้นะครับทาสองรอบใช้ได้เลยนะครับก็สีตัวนี้นะครับเป็น ทูอินวัน นะครับนี่นะครับสีรองพื้นกันสนิมเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมรวมสีรองพื้นนะครับอันนี้นะครับสีทับหน้าในหนึ่งเดียวนะครับทับหน้าก็คือนะครับรองพื้นแล้วก็ทับได้เลยนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเป็นสีจริงได้ด้วยนะครับผมอ่าเฉียบมากนะครับก็เป็นของเทอร์โบอีกเช่นกันนะครับหลังจากที่ หลังจากที่แคะแซะแงะนะครับได้ทำการชุบสีเทาไปให้ดูแล้วนะครับก็อันนี้นะครับก็มีคนบอกว่าอยากดูสีดำนะครับซึ่งเป็นเอ่อเทรนใหม่เป็นเอ่อเหมือนกับ เป็นเป็นแนวลอฟนะครับผมอ่าอันนี้แคะแซะแงะก็เลยจัดมาให้นะครับผมอันนี้นะครับ สวยงามมากจะมาดูนะครับมีคนบอกว่าพี่แคะใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะครับใช้อันนี้หนึ่งกะลอนนะครับทินเนอร์ตาเทอร์โบ เอ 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 นะครับผมก็นะครับสามารถนะครับ กินไม่ฉุนกันฝ้านะครับให้ความเงางามนะครับผมก็ให้ความเงางามนี่คือ วิธีการใช้นะครับผมใช้อันนี้กะลอนหนึ่งอันนี้กะลอนหนึ่งนะครับก็เพื่อที่จะผสมกันนะครับแล้วก็ชุบนะครับก็การที่เราใส่น้ำมันเยอะนะครับเพราะอะไรนะครับเอ่อจะทำให้สีไม่เป็นปึกนะครับผมสีแตกกระจายนะครับแล้วเวลาชุบออกมาก็สวยนะครับตอนนี้นะครับสีดำนะครับสีดำ ดำปิดเลยนี่ครับก็เปิดกระป๋องมานะครับเราก็ทำการคนนะครับกระป๋องเอ่อสีนะครับ เอ่อ จะแตกตัวไวในเมื่อเราใส่น้ำมันนะครับผสมน้ำมันนะครับผสมน้ำมันนี่ครับน้ำมันทินเนอร์ตาเทอร์โบนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับก็วิธีการทำก็ไม่ยากมาถึงก็คนนะครับก็สมัยก่อนนะครับแคะแซะแงะนะครับไม่รู้เรื่องเขาให้เอามือคนเลยนะครับแคะแซะแงะนะครับก็เป็นเด็กทำงานนะไม่รู้เรื่องนะครับ คนเลยนะครับเขาบอกมีตังอยู่ในนั้นนะครับ
เขาแกล้งหรือเปล่า
เขาแกล้งอ่ะนี่ไม่มีไง แล้วก็ล้วงไปสักตูดกระป๋องเลยนะครับ อันนี้นะครับ เราจะเทแบ่งนะครับคนเสร็จนะครับเทแบ่งนะครับ เทแบ่งนะครับ ก็นี่นะครับในเมื่อนะครับอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับตัวเปิดรุ่นใหม่นะครับผมเราเปิดตัวนี้ออกนะครับออกแล้วนะครับวิธีการนะครับเอาออกก็ไม่ยากนะครับแค่กดลงไปนะครับแค่นี้เปิดแล้วนะครับเวลาใช้เสร็จแล้วจะเก็บนะครับก็ปิดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้จะใช้เอาออกมาใช้ก่อนนะครับนี่วิธีการเทนะครับ เทเลยนะครับเทเลยนะครับผมนี่อย่างนี้ อ่าเทแบบนี้นะครับก็คลิปที่แล้วนะครับก็การชุบสีเหมือนกันชุบสีของเทอร์โบเหมือนกันนะครับมีคนบ่นมาว่าพี่แค่ผสมให้ดูหน่อยนะครับผสมไม่ไม่เป็นนะครับโอเคนะครับนี่จัดให้ดูเลยนะครับ คนอย่างนี้คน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 ไปเรื่อยๆนะครับคนไปเรื่อยๆนะครับก็จริงๆแล้วนะครับสีนะครับเวลาโดนเอ่อน้ำมันเอ่อทินเนอร์ของเขาเองนะครับของเขาเองนะครับก็จะเข้ากันดีนะครับก็จะแตกไวนะครับสีนะครับถ้าใช้น้ำมันนะครับตัวนี้นะครับก็จะแห้งแห้งง่ายแตกไวนะครับแห้งง่ายแตกไวแล้วนะครับมาดูวิธีการเทลงรางไม่ยากนะครับก็เทลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเทลงไปแบบนี้เลย นี่นะครับผมเทลงไปแบบนี้เลยนะครับ ก็นี่นะครับลงสีมาแล้วนะครับก็ทำการนะครับใช้ไม้นะครับลากนะครับให้ให้สีแตกให้ทั่วนะครับผมให้สีแตกให้ก็นี่นะครับผม วิธีการชุบนะครับไม่ยากนะครับก็อันนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับแคะแซะแงะนะครับก็เอาสีดำนะครับมามาชุบ เพื่อที่จะอ่าเขาเรียกอะไรสไตล์ลอฟนะครับผมก็ตอนนี้นะครับคนนิยมใช้สไตล์ลอฟกันมากนะครับก็เหล็กขาวซึ่งเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับบางคนไม่รู้นะครับว่าเอ้ยไม่ต้องไม่ต้องชุบสีแล้วนะครับผมก็อันนี้แคะแซะแงะเอามาบอกให้ก็แล้วกันนะครับชุบสีรองพื้นนะครับผมอันนี้สีรองพื้น ทูอินวัน นะครับรองพื้นไปในตัวนะครับเวลาเราเอาไปเชื่อมนะครับเวลาเราเชื่อมเสร็จแล้วเราเราสามารถเอาอันนี้ไปเก็บแล้วก็ทาอีกรอบหนึ่งจบเลยนะครับผมมาพี่กด นะครับไม่ช้านะครับชุบให้ดูเลยนะครับมาใกล้พี่นุ้ยมาใกล้มาดูใกล้ๆมาดูใกล้ๆครับอ้าวกลับครับกลับครับ กลับครับผม นี่ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็นี่นะครับผมวิธีการชุบสีรองพื้นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผมกัลวาไนซ์นะครับผมอันนี้นะครับสีกัลวาไนซ์เทอร์โบ ทูอิน วัน นะครับคือสองในหนึ่งนะครับผมก็สามารถเป็นสีจริงด้วยแล้วก็สีรองพื้นด้วยนะครับผมอ่ารวมรองพื้นและสีทำหน้าในหนึ่งเดียวนะครับผมทาเหล็กได้ทุกประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กดำเหล็กโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์สังกะสีอลูมิเนียมสแตนเลสนะครับผมอ่านี่ครับถ้าเป็นการชุบแบบนี้นะครับก็จะประหยัดเวลานะครับผมแล้วก็ประหยัดเรื่องของสีนะครับผมนี่นะครับสีที่เราเอาไปชุบนะครับเดี๋ยวสามารถเก็บไว้ใช้ได้อีกนะครับผมไม่ใช่ว่าชุบแล้วใช้ไม่ได้นะครับผมแห้งเร็วมากๆไม่ถึงชั่วโมงก็แห้งแล้วนะครับก็ดูภายในนะครับนี่ดูข้างในนะครับยันทะลุข้างนอกนะครับนี่นะครับผมนี่แห้งแล้วพี่นุ้ย นี่ครับดูมือผมดูโอ้โหจะหานิ้วไหนไม่ไปอันนิ้วกลางนะครับผม
จะให้ดูมือไหนดีนี่ นี่ มือพี่นุ้ยดีกว่า
เออเออมือพี่นุ้ยอ่ะนี่นะครับ มาแห้งแล้วนะครับผมแป๊บเดียวอันนี้นะครับดูในรูพี่นุ้ยดูในรูนะครับว่าเป็นเนียนสีเนียนเป็นยังไงนะครับอ่านะครับอันนี้นะครับสีตัวนี้นะครับใช้คู่กับทินเนอร์นะครับผมทินเนอร์เทอร์โบ เอ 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 อย่างดีนะครับผมอ่าทินเนอร์บริสุทธิ์นะครับไม่ผสมสารเมทานอลนะครับสารพิษอันตรายนะครับไม่ผสมนะครับทำลายเนื้อสีได้ดีมากนะครับผมทำลายเนื้อสีก็คือเออเขาเรียกอะไร ผสมสีทำให้สีแตกไวแล้วก็เอามาเช็ดมงเช็ดมืออย่างนี้นะครับเช็ดเครื่องมือนะครับก็ออกง่ายๆนะครับก็นี่นะครับประโยชน์ของเอ่อทินเนอร์เทอร์โบนะครับผม เอ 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 นะครับผมก็อันนี้นะครับใช้ละลายนะครับก็ผสมสีอย่างอื่นก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องผสมสีของเทอร์โบอย่างเดียวนะครับก็ชาล้างทำความสะอาดเครื่องมือนะครับอย่างดีเยี่ยมนะจะเห็นว่าเป็นสีดำด้านนะครับผมก็คือสไตล์ลอฟนั่นเองนะครับซึ่งนะครับตอนนี้คนนิยมใช้กันเยอะเลยนะครับนี่ครับเข้ากับเอ่อเข้ากับบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับนี่เขานิยมใช้กันนะครับก็อันนี้เราลองพื้นแค่เที่ยวเดียวนะครับเดี๋ยวเวลาไปเชื่อมเราเก็บรอยเชื่อมแล้วก็อีกรอบหนึ่งนะครับก็นี่นะครับผมอ่าสีรองพื้นกันสนิมเหล็กกัลวาไนซ์สีดำนะครับก็จะเป็นสไตล์ลอฟนะครับแค่แง่เอามาให้ชมกันนะครับผมก็วิธีการชุบเหล็กหรือว่าวิธีการวางเหล็กนะครับให้สีกลับมาเอ่อเอาไว้ใช้นะครับไม่ใช่ว่าวางแล้วก็หยดย้อยไปทั่วที่อื่นนะครับผมก็จะเสียดายสีนะครับผมก็ถ้าชอบนะครับหรือว่าเห็นคลิปแบบนี้นะครับมีประโยชน์นะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมอ่ะนะครับผมก็ถ้าใครนะครับสนใจผลิตภัณฑ์ของเทอร์โบนะครับก็สีรองพื้นกันสนิม ทูอิน วัน นะครับแล้วก็ อินเนอร์เทอร์โบ เอ เอ นะครับก็ถ้าสนใจเดี๋ยวแคะแซะแงะนะครับจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับผมไปสั่งกันได้เลยนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับผมเห็นว่าคลิปแบบนี้มีประโยชน์นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ